น้องเวทมนต์ลูกสาว ใบเตย ไร้เดียงสาเป่าเค้กฉลองวันเกิดคุณยาย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นสำหรับนักร้องลูกทุ่งใบเตยอาสยามภรรยาสาวสวยของสามี ดีเจแมนพัฒนพลกุญชรณอยุธยาโดยทั้งคู่นั้นมีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องเวทมนต์ดั่งต้องมนตรา กุญชรเพียงคนเดียวต้องบอกว่าเป็นวินาทีที่อบอุ่นเมื่อล่าสุดน้องชายใบเตยนั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอหลัง น้องเวทมนต์ลูกสาวใบเตยสุธีวันนั้นได้เป่าเค้กฉลองวันเกิดคุณยายอายุ 64 ปี โดยได้ระบุข้อความว่าสุขสันต์วันเกิดนะหมาม้าปีนี้หนักมากๆเลยเนาะกับครอบครัวเราแม่คงเสียใจและเหนื่อยมากๆเลย ลูกรู้ว่าแม่เก็บทุกอย่างเอาไว้แม่เครียดแต่ลูกอยากบอกแม่ว่าเรายังมีกันและกันนะ ไม่ว่าจะยังไงแม่ต้องเข้มแข็งและดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีอยู่เสมอต้องพร้อมสู้ไปกับลูก พร้อมอยู่เป็นกำลังใจให้พี่เตยพร้อมใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อพี่ภูมินะแม่ แม่เข้มแข็งและเก่งมากๆเลยแต่วันไหนที่แม่รู้สึกอ่อนแอแม่บอกลูกได้นะ ตอนนี้ลูกเข้มแข็งขึ้นมากแล้วยิ้มได้แล้วเรายังมีหลานที่ต้องให้ความรักกันต่อนะแม่ปีนี้อาจจะแย่ แต่ปีหน้าลูกสัญญาว่าเราจะดีขึ้นนะแม่รักแม่เสมอขอบคุณที่ตาแอตตา.โซฟี่ ที่มานครศรีธรรมราชเป็นเพื่อนน้องด้วยขอบคุณจริงๆค่ะ